นะครับ FC เฮา
ของเราที่ท่านที่นั่งรอครับอยู่
มาแต่หลายๆบ้านครับผม
โอ้โหพี่
ไปผ้าไปยัง
หล่อขนาดนี้
สัมภาษณ์ครับแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
เขาแต่งตัวมา
โอเค
โตเกียวมิวสิกบอกว่าเราไม่เอาสตาฟ
เห็นแล้วซื่นใจแมนครับผม
เราใช้ศิลปินในค่ายมาต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้แค่ทางหนานะครับทางข้างมีไม่ทางข้างแล้ว
วันนี้ FC น้องซีแกมคน
ทางหลังอีกครับผม
โอ้โห FC คุณเล็กขอเสียงมาแล้ว
FC น้องชินจังจ้า
แม่ เถียงมาเลย เดี๋ยวแม่รักทุกคนดีกว่าฮะ ไม่เอาผมไม่เอา
อ๋อหลายแยง
ไม่ใช่นะครับก็ศิลปินของพวกเราโตเกียวมิวสิกตอนนี้นะครับพร้อมต้อนรับทุกท่านที่อยู่บริเวณด้านนอกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้
ยังก็มายืนคำข้างกันอยู่
FC นะครับที่กำลังลงทะเบียนอยู่อย่าลืมว่าใครลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้โปสเตอร์อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ของท่านนะครับบริเวณด้านนี้
เฮ้ย มีของแจกความ
และโปสเตอร์นี้นะครับแจกครั้งเดียวในงานนี้300ท่านแรก
เน้นย้ำว่าฟรี
ฟรี แต่บอกว่าหลังจากวันนี้จะฟรีหรือเปล่าไม่รู้
ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบนะครับวันนี้เรามีกลุ่มปิดนะครับสำหรับผู้ใดที่มาบ่ได้อีกพี่น้อง
เพราะว่าหาไม่ได้แล้ว ถูกต้องครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับหายากบอกเลยขนาดพระเครื่องพระสมเด็จพระรุ่นพระนี่รุ่นแรกนี่ราคาแรกๆก็อาจจะอยู่หลังๆนี่โคตรแพง
มีกลุ่มปิดครับผมรีบๆเลย
โปสเตอร์อันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้อาจจะฟรีวันหน้าอาจจะฟรีไม่ได้แล้ว
ฟรีไม่ได้แล้ว
ฟรีไม่ได้แล้ว
งั้นน่าจะเริ่ม
แล้ววันนี้แฟนคำว่า fan meeting ศิลปินทุกท่านวันนี้รอผมทุกท่านแน่นอนใครอยากจะต่อลายเซ็นใครอยากจะพบปะกับใคร
2 ทุ่มนะครับ ก็จะมีเข้างาน 6 โมงนะครับ
โปสเตอร์นี้ให้เซ็นได้เลย
เข้างาน6 โมงครับผม
ว่าเป็นการ fan meeting ที่เป็นแบบ feel อบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
ถูกต้องครับเป็น feeling แบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับระหว่างศิลปินนะฮะแล้วก็
อันนี้แค่ทางหน้านะครับ
FC จากทั่วประเทศกว่า 500 ท่าน
ทางล่างก็สิมีอีกแล้วก็
และแน่นอนครับจากที่ผมคุยกับ
สวนสาธารณะก็มีอีกครับผมมีหลายแห่งสวัสดีครับ นี่ข้างนอกอีกครับ แล้วก็ทางบุญอีกบุญนะอ๋อ บ้านไหนนี่โอ้บ้านยุลี นี่ ไอ้บ้านยุลีอันนั้น บ้านกล้องนะครับผม บ้านกล้องอันนี้บ้าน
รุ่นสอง
บูเน็กนะครับผม
ราชมังคลา
บูเน็กวรุษนะครับ
ถือราชมังเลย
เยอะมากเยอะมาก ซื่นใจ อันนี้ก็กำลัง พอยินเขาหนางานนะครับเนาะ
พี่น้องครับช่วยกันสนับสนุนครับโตเกียวมิวสิกของพวกเราด้วย
ต้องค่ะถ่ายรูปอย่าลืมติดแฮชแท็กวันนี้ค่ะสำหรับโตเเกียวแฟนมีตครั้งที่หนึ่งนั่นเอง
ครับผม
นะคะ
หลังจากเพื่อเป็นการสนับสนุนค่ายนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์
กำลัง
ด้วยแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ของค่ายโตเกียวมิวสิกของพวกเรา
นะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเนี่ยจะทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะครับผม
กลุ่มแรกถ้าอยากใช้สิทธิ์เลยสิทธิ์แรกค่ะจะได้รับเรียกว่าเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น
เราอยู่กันที่รังสิตนะครับผม รีบๆเลยนะครับผม
นะครับน้ำลำไยนะ
น้ำลำไยคูปอง
น้ำลำไยคูปอง
เป้าซื้อบัตรจองตั๋วครับผม
ท่านละ หนึ่งแก้ว
ถูกต้องครับ ทุกท่านที่ลงทะเบียนที่มี wristband นะครับสามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับได้คนละหนึ่งแก้ว
อันนี้ก็สิ เป็น แบบ ไทยหนางานนะครับผม
เย็นๆเย็นๆเลย
มีผ้ายัง
หลังจากนั้นนะครับบูธข้างใต้เครื่องดื่มนะครับจะมีในส่วนของ
เยอะมาก นี
photo booth ถ่ายได้เป็นแบบภาพปริ้นแล้วก็ได้เป็นแบบที่ว่ากล้องมือถือด้วย
่ มัน
ถูกต้อง
นะคะเน้นย้ำ
เนี่ยตาถึงนี่นะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นี่ครับหลายแห้งครับผม
ของดีอยู่ด้านหลังนี้เลย
บรรยากาศหนางานก็จะมี
แบบนี้เลย
ได้ไปเลยคนละหนึ่งแผ่นนะฮะ
หลายโอ้ตกใจเหมือนว่าผู้ใดมาแนมครับนี่
และแน่นอนครับด้านหลังเราเพิ่งจะมีแฟนในโตเกียวมิวสิกแฟนมีตติ้งครั้งที่หนึ่งด้วย
พี่แบมแบมนะครับผม หลายแห้งครับฟังนั้นก็สิมีอีกเด้ ย้ำไปทางข้างนะก็สิมีอีก
ว่าครั้งหน้า
มีอีกเยอะแยะเลยครับผม
สวยงามเพราะฉะนั้นต้องเก็บภาพบรรยากาศในวันนี้ให้ดีเลย
บรรยากาศ
และผมคุยกับ
อบอ้าวนิดนึงนะครับผม
ผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกบอกว่าคุณนัทไม่ต้องไปเก็บตังค์หรอกอันเนี้ย
เมารถตู้ มากกับมีอีกครับผม
ให้เป็นความกิจกรรมฟรีเลย
ฟรีเลย
ไม่เสียตังค์สักบาทไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ก็ฟรีเบียร์ก็ฟรี
กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ครับผม
ฟรี ฟรีเต็มที่
มองจอดรถหลายแห่งครับโอ้
เราดื่มไปแล้วหนึ่งแก้วนะครับแล้วแก้วที่สอง
แบบเริ่มเผาหัวแล้วค่ะ
ผมคุยกับผู้บริหารโตเกียวมิวสิก
กำลังขี่แม่กับมี่ครับผม
เราปกติราคาปกติอยู่ที่มูลค่าแก้วละ 48,000
เยอะเลย FC เฮา
แต่วันนี้ลดเหลือ
FC เราแบบ
พิเศษเหลือแค่แก้วละ 120บาทเท่านั้น
เยอะนะครับผม
22 วันยาวๆแล้วว่าหนึ่งได้คน
เยอะมาก
ถูกต้อง
FC โตเกียว
ใช้ได้
ถูกต้อง
รีบๆนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ครับผมซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้อง ใครยังไม่ซื้อบัตรก็รีบๆนะครับผม
ที่นำของขวัญของรางวัล
giveaway ต่าง
เขาเรียกอะไรนะ
ๆพวงมาลัยพวงอะไรจะเป็น
ติดตัวไว้ให้ดีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะมี
หลายแห้งครับผม
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปขอบคุณแฟนเพลง
บริเวณด้านหน้าเวที
แฟนคลับต่างๆนะครับก็สามารถเข้าที่ตรงนี้เลย
เป็นระบบมากนะครับเราเป็นระบบมาก
บอกได้เลยว่าศิลปินของเรานะครับรอต้อนรับท่านอยู่
ถูกต้องค่ะ
ปักหมุด
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวขอเช็คสถานที่สักครู่
เลย เดี๋ยวผมปักหมุดกันด้วยครับ
สำหรับพี่จ๋าถ้าสมมติว่ายังไม่รู้ที่นั่งดูบริเวณใต้แบนเลยสำหรับโซน A ค่ะเข้าประตูไปแล้วอยู่บริเวณซ้ายมือซ้ายสุดเลยนะคะและน่าจะเป็นโซน A และโซน C ส่วนด้านขวามือของห้องประชุมค่ะจะเป็นโซน B และโซน
เยอะมากนะครับผม FC
D เรียงตามลำดับเลยตั้งแต่ A1 ถึง A2 B1 ถึง A2 และสำหรับโซน
ขออนุญาตปักหมุดนะครับ
C จะเป็น C1 ถึง C6 แล้วก็โซน D จะเป็น D1 ถึง D9 นั่นเอง
ครับผมและสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ที่โต๊ะไหนโซนอะไให้ดูที่ไหนครับ
นะคะ ค่ะ ดูที่บริเวณข้างใต้นี้ไปเลยมีเขียนอยู่นะคะ
ครับผม
โซน A กับโซน B ด้านซ้ายมือของประตูเลยเราจะมีป้ายติดให้ท่านอยู่
ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วก็โซนขวามือเป็นโซน B และโซน D นั่นเอง
แป๊บหนึ่งเด้อครับผม
ถูกต้องส่วนบริเวณโซน VIP นะครับจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสุดนะครับ
ด้านหน้าสุดท้ายมือเลย
ด้านหน้าสุดนะฮะก็เรียนเชิญได้เลยอีกอึดใจเดียวอีก5
สักครู่นะครับ
นาทีอีก5 นาทีนะครับตอนนี้ท่านไหนที่อยากจะเข้าห้องน้ำบริเวณด้านขวามือของผมนะฮะ
เชิญได้เลย
ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้เพราะว่า
ปักแล้วนะครับผม
เดี๋ยว อีก5 นาทีนี้เราจะขออนุญาตเปิดประตูต้อนรับทุกท่านอย่างยิ่งใหญ่
รีบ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 เลยครับผมจิ้มลิงเลย
นะครับกับงานโตเกียวแฟนมีตติ้งครั้งที่ 1นะครับ
ที่หนึ่งนั่นเองสำหรับรายอาหารค่ะไม่ต้องห่วงเลยวันนี้มีความสุขแล้วเราก็อิ่มท้องด้วย
เต็มนะครับวันนี้ก็น่าจะเต็มนะครับคิดว่าเต็มแน่นอนครับผม
นะคะรายอาหารจะเริ่มลงประมาณ 19 นาฬิกาหรือว่า1 ทุ่มนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
อันนี้ยังไม่ได้หอดเวลาค่ะเนี่ย
ไหนที่เรียกได้ว่าวันนี้อิ่มท้องแล้วอิ่มอกอิ่มใจแล้วอย่าลืมนะครับมาปล่อยความสุขกันในงานของเรานะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเนี่ยเขาเรียกว่ากระซิบกันมาทุกท่านบอกว่าอยากเห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมสนุกกันอย่างเต็มที่
ยังไม่ถึงเวลานะ เดี๋ยวเวลาอีก โดนเติมนะครับ
Enjoy กับงานในวันนี้นะคะ
อยากกรี๊ดก็กรี๊ดให้เต็มที่อยากเต้นก็เต้นให้เต็มที่นะครับอยากร่วมสนุกก็เต็มที่จัดเต็มครับเพราะว่าแฟนมีตติ้งเราไม่ได้จัดบ่อย
ครับ
ถูกต้อง
ๆและโดยเฉพาะการนี้เป็นวันแรกนะครับคุณตองครับ
ถูกต้องค่ะเรามีโอ้โหไม่ว่าจะเป็น โปสเตอร์เครื่องดื่ม photo booth รวมไปถึงอาหารอร่อยๆพร้อมกับโชว์แสดงสุดพิเศษและตอนนี้ค่ะคุณนะคะ
ขา
เวลา
เฮ้ยทำไมครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ประตูใกล้จะเปิดแล้วนะคะและต่อจากนี้ เราจะขอเปิดงานสำหรับโตเกียวแฟนมีตติ้งครั้งที่หนึ่งนะคะพี่ๆขอแบบความร่วมมือเข้าแบบเข้าทีละคนเข้าแบบ
ที่ไลฟ์สดอยู่ครับ
นะครับ
enjoy ไม่เบียดกันเข้านะคะ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับท่านไหนที่เรียกได้ว่ามีตั๋วแล้วลงทะเบียนแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งแถวเรียงร้อยนะ
อยากเจอเป็นตัวจริงชัวร์
เรียบร้อย
อยากเจอเลยครับผู้ให้
โอเคครับเชิญเข้าแถวบริเวณด้านนี้เดี๋ยวเพื่อว่าเราจะได้ไม่เบียดกันเนาะเข้าแถวอย่างระเบียบ
เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอแบ่งเป็นสองแถวได้ไหม
พี่นัทไม่ได้อยู่ข้างใน
สองแถว
สองแถวได้เลยเชิญเลยนะค
หรอครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับตั้งใจจัด
ะ
นี่จะเปิดประตู
งานให้พี่น้องมีความสุขมากๆดังนั้นเนี่ยโอ้โหดังนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
จะเปิดประตูแล้วนะครับผม
ครับก็ ระมัดระวังเรื่องของการเดินเข้าไปด้วยนะครับอยากให้ทุกท่าน
ถูกต้องนะคะ
อะไรนะครับ
มีความสุขและกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ถูกต้องทุกท่านมีโซนเป็นของตัวเองไม่ต้องห่วงอะไรแล้ววันนี้เห็นศิลปิน
กับวันอะไรเริ่ม 2 ทุ่ม
เรื่องท่านแน่นอน
อย่างใกล้ชิดแน่นอน
เอาละครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันตั้งแต่1 ถึง 100นะฮะ
โอ้โหเยอะไปไหมคะ
เยอะไปเอาเรานับ3 2 1เดี๋ยวทีมงานเปิดประตูเลย
เปิดประตูกล้องเลยนะ
แต่ขอเช็คเสียงว่าได้นะขอเสียงต้อนรับโตเกียวมิวสิกหน่อย นับถอยหลังพร้อมกัน3 2 1เปิดประตู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะแฟนคลับโตเกียวมิวสิกสำหรับงานแฟนมิตครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ
ครับผม
ขอให้ทุกท่านมีความสุข enjoy ในนี้
หลายแห้งไปน้อง
และวันนี้ครับหน้าประวัติศาสตร์นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับกับโตเกียวมิวสิกแฟนมีตติ้งนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่านนะครับร่วมงานอย่างมีความสุขนะครับขาดเหลืออะไรถ้าทีมงานของเราช่วยเหลือได้นะครับเรายินดีบริการ
หลายแห้งนะครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
แน่นอน
แล้วใครเห็นกล้องบริเวณ
ครับ
คมในกลุ่มจาก 4,500 แล้วบ้า
ด้านหน้านี่พี่เสื้อดำโบกไม้โบกมือได้ตอนนี้กำลังเรา สดอยู่ใน TikTok นะคะ โอเค
ถูกต้องครับ เอาละครับ
โบกไม้โบกมือได้เลย
งานวันนี้เราไม่จำกัดสิทธิ์เรื่อง PDPA การถ่ายรูปศิลปินเต็มที่อยากถ่ายรูปอยากถ่ายคลิปเต็มที่เลยอย่าลืม
เต็มที่เลย
เข้าแล้ว
อย่าลืมแฮชแท็กโตเกียวแฟนมีตครั้งที่หนึ่ง
น้องเดเด้นะครับผม
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กศิลปินที่เราชื่นชอบซึ่งว่าชื่นชอบทุกคนอย่างแน่นอนนะคะแบบคุณคิดพลังคุณบิ๊กอะไรอย่างนี้แฮชแท็กได้เลย
นี่น้องเดเด้น้องปุ๊นะครับ แล้วก็น้องการนะครับผม
ครับผม
ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ
ยินดีต้อนรับ
สวัสดี
นะครับผม
ทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ลงทะเบียนหรือยังครับถ้ายังไม่ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะครับตอนนี้แฟนคลับนะครับขอเสียงหน่อย
ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห
แฟนคลับคุณจริงจังเลยจ้า เออ เป็นไงล่ะ
คุณแม่บอกถ้าหิวเชิญด้านในเลยครับเดี๋ยวอาหารเราเสิร์ฟแล้วนะฮะ
เรียนเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับชาว FC ของโตเกียวมิวสิกทุกท่านนะคะ
แล้วตอนนี้นะฮะคุณแน็ก บอกต้อนรับพ่อแม่พี่น้องต้อนรับแฟนคลับที่บริเวณหน้างาน
โอ้ยน่ารักมากนี่ มีเสื้อมาด้วยสุดยอดมากเป็นเสื้อทีมนะคะ
นะครับ เป็นเสื้อทีมนะครับโอ้โห
แล้วก็สำหรับวันนี้ขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่มี wristband เท่านั้นนะคะ
ครับผม ก็สำหรับท่านไหนที่มี wristband แล้วขอเชิญไปเสิร์ฟลิปแอลกอฮอล์ด้านในต่อได้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
ครับผมไปเพิ่มต่อได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ตอนนี้
นี่ยังเหลือข้างล่างนะครับบางคนกับแบบรอดทีมงานมากนะครับ
นี่นะคะพบปะ FC พี่พี่แม่ทุกท่านนะคะ
มาเป็นจุ้มเป็นจุ้มนะครับเนาะ ตอนนี้ในงานเราก็แบบว้าว รีบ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 นะครับผม ไปแม่ไปแม่ เราก็เรื่อยๆนะครับ 4,500 แล้วตอนนี้ ขอเฝ้าด้วยครับพี่น้องใครที่มาไม่ได้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม ถือว่าเป็นปีละเทียนะครับเนาะ ฮัลโหล ให้ถามผมได้แป๊บนึง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับทักมาได้เลยนะครับผมบัตรราคา129 บาทนะครับ มีโฟโต้บูธด้วยนะครับ บ้านฮักน้องแน็กนะครับ สวัสดีครับ
ทีนี้เขากับมีรับประทาน มีน้ำเจ๊กฮวยนะครับผมให้รับประทานนี่เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บครับผมน้ำเจ๊กฮวยของเรา สามารถดื่มได้เลยนะครับผม
ดีแปดตรงไหนอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตัวไหนก็ครับ
ดีแปด
ดีฟังนี่ครับ บี พุ่นครับพุ่นครับ เต็มมันยัด ซ้ายขวาซ้ายขวา อิ่มอกอิ่มใจครับพี่น้องรีบๆซื้อบัตรนะครับผู้ใดบ่ได้แม่มานี่ สวัสดีครับ นี่เห็นมาคุณแม่แล้วกับเบิ้งไรอยู่เด้ นี่หลายแห้ง หลายตุ้มแห้งครับผม <coughs> รอในกลุ่มแล้วก็ <coughs> ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับผม เมาหรือไงพวกนี้แกงนี่ก็ได้ บ้านน้องยูรีนะครับผม มาดูบ้านพี่น้อง สวัสดีครับนี่ มุมถ่ายรูปเลิศใช่ครับผม อันนี้ที่อาจารย์นักดนตรีนะครับผม ทุลักทุเลการดนตรีนะครับผม ทุลักทุเลการดนตรี ป๊าดมีแต่ใส่ XL เหมือนเลย ต้องให้อาจารย์นักดนตรีเฝ้ากินนะครับเพราะว่าเพิ่นสิได้ทำงาน อบอุ่นแห้งครับผมตะวันหนาวหนาวทางใน เลิศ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 นะครับหมอ บรรยากาศ มีครบทุกน้ำครับวันนี้ มีครบทุกน้ำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำหวานครับน้ำหวานแบบ สดชื่นแห้ง
สามารถมารับเครื่องดื่มกันได้นะคะพี่ที่เป็นค่ะ หนึ่งแก้วแรกนะคะรับไปเลยแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย
แก้วสอง
แก้วสองมีค่าบริการนิดหน่อยค่ะ บริการโดยน้องๆสาวสวย สิ่งนะคะ
แต่แซ่บแต่แซ่บนี่ บรรยากาศข้างหน้าของเรานะครับตอนนี้ หลายแห้งนะครับ มีบ้านน้องซีแกรม รอแอดอ่านครับผม ยินดีด้วยนะครับผมน้องสแตม
ฝากเพลงใหม่น้องสแตมด้วยนะครับ
เพลงจังหวัดจะโดนแล้วก็หมาแต่
โอ้ รอแห้งว่ะหมอนี่เป็นคนใส่ก่อนล่ะ คนเอ็ดเฮ้ยแม่เดียวอันนั้นนี่ ที่มันไหน ฮะพ่อเฮ้ยไอ้มันพ่อท่าน ไอ้อันนั้นนี่ นี่มันน้ำพ่อ มูไหนอ่ะ มูเฮ อยู่ให้ไหนมา เฮียนหามผู้ไหน เอามาทำไม มีเฮียนหามผู้ไหนวะ หามมาเฮียนหามผู้ไหน
พอนี่ บ่มีเฮียน
มีเฮียนแน่ โอ้ย คนดู4,000ถ่ายรูปกับแม่หน่อยนะ ครับ อันนี้บ้านน้องซีซี่นะครับอยากกินสิงค่ะเบียนมือใส่กระใส่ก็ไป มีผัดเปลี่ยนกันบ้างนะครับผม ขวัญใจ ขวัญ กินละครับแม่3-4 รอบแล้วครับมื้อนี้ นี่เบียร์สิง ขวัญใจน้องเดียนฉาย นี่ครับป๊าดก้อนของงาน ยืนเลี้ยงกันปะครับ สกายขึ้นหน้าขาวเพิ่นๆดีแต่ว่า แอนนี่บอกว่า เสื้อลีโอสวยจังแม่นะเสียงงามทุกบ้านเลยครับพี่น้องแล้วบ้านเฮ็ดเสียไม่ได้แบบ งามๆเลยเสีย เบนค่ะตอนกำหัวกับได้แม่พอดีพวกกงไป ห่อได้ค่ะมันกินบ่เหมือนห่อได้ ตามสบายเลยนะครับผมกินบ่เหมือนห่อได้ แอดมินเราก็ส่งตรงจากขอนแก่นเลยนี่ นั่งรถทัวร์มาได้ขอนแก่นหมดเลยนี่
นั่งรถทัวร์ได้ใจคันนี้ แต่ละคนไม่ได้เกาหลี เอาทะเบียน นี่
เราได้ปฏิทินด้วยนะครับผม
บอแมน โปสเตอร์
300 คนแรกที่มานะครับ
300 คนแรกที่มานะครับท่านใดไม่มาเสียใจ
แต่ก็ยังเข้างานได้นะครับ
แต่ก็
ไม่ได้ปิดประตู
ยืนเฝ้าประตูเลยนะนี่ ทันครับมาตอนนี้ทันนะครับ พูดอะไร เอาหมอลำกันนะ มาตอนนี้ทันนะครับ รีบๆมาเลยครับยิ้มหวานๆไปน้องง่ายๆ ครับผม ทันนะครับมาตอนนี้ก็ยังทันครับผม มา คือใส่แว่นตาดำครับเทียเห็นหุงปะนี่ รูปไรนะครับผม ไอ้เก้ง เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
ง่ายต่อการได้ลิงก์
สำหรับใครที่เคยซื้อบัตรกับทางค่ายแล้วก็โอนบัญชีเดิมแล้วก็ส่งสลิปมาเลยครับพี่น้องสิเร็วครับผม ไม่ต้องรอแอดมินถามนะครับส่งก่อนเลยปุ๊บเห็นสลิปปั๊บมันก็ดึงเขาปั๊บ ง่ายๆนะครับผม สิเด็กเขาเร็วๆ เขาครับครับผม กินแล้วไปยาเบาหวานครับความดัน